ส่งงานครับ รุ่นใหญ่ครับ Accord G8 V6 3.5 นะครับ 6 สูบ เครื่อง 3,500 cc นะ ก็ โอ้โห เป็นไง 120 นิ้วด้วย มีท่อคู่นะครับ อ่ะ สำหรับ V6 นะครับ G8 นะฮะ ชุดตั้งวาล์วนะครับ ตั้งวาล์วพร้อม remap นะฮะ จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ ก็มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU นะครับ Learning รอบเดินเบาใหม่ แล้วก็ remap นะฮะ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน V Power 95 นะครับ ก็ เป็นรถที่จูนแล้ว กลัว มันแรงจริงนะฮะ อ่ะ คันนี้มีเปลี่ยนหัวเทียนด้วยนะครับ เป็น NGK Ruthenium HX นะครับ 6 หัวนะครับ แท้ตรงรุ่นนะฮะ อ่ะ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมัน V Power 95 นะครับ กับ V6 3.5 นะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆนะครับ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะ จูนเสร็จก็ลองกับรถกับลูกค้านะ โอเค ก็ เหมือนเดิมครับ เปิดแอร์ เกียร์ดีนะครับ เดี๋ยว จะวิ่งทางข้างบนเลยนะฮะ ปกติผมจะวิ่งไปเลียบซ้ายนะครับ ไป อัตราเร่งไม่ต้องดูหรอกครับ 3.5 โคตรโหด ดูดึงซะก่อน เป็นไง140แล้วจะ160แล้วจะจมไหมแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ เครื่องญี่ปุ่นของเดิมโรงงานล็อก180นะฮะ เดี๋ยวผมจะขับให้ดู จะได้ไหม ไม่น่าได้ครับ รถเยอะมากนะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปทำ0 ถึง 100ให้ดูครับ อ่ะ โอเคสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 8 นะครับ เครื่อง V6 นะครับ เครื่องไทยหรือเครื่องนอกนะครับ ผม ปลดล็อกความเร็วปลายได้หมดนะครับ ทั้งสองตัวนะฮะ ก็ลองดูครับเรื่องอัตราเร่ง เป็นยังไงนะครับ แตกต่างจาก V6 Standard หรือเปล่านะครับ คันนี้น้ำมัน V Power 95 นะครับ แล้วก็มีปลายท่อคู่นะฮะ เมื่อกี้ที่ขับก็คือเกียร์ D ล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีดึงลงมา S หรือลงมาเกียร์ 3 นะครับ อ่ะ เดี๋ยววนไป ทำ0 ถึง 100ให้ดูครับ นานๆจะมีเข้ามาทีหนึ่ง น่ากลัวจัง <laughs> เหมาะกับตัวไดโน่มากกว่านะรถอย่างนี้ อ่ะ ก็ สำหรับเรา P-Tuned นะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะฮะ V6 3.5 นะครับ หรือ CRV Gen 5 เครื่อง 2.4 นะครับ คันละ 4,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปรตั้งวาล์วแบบคันนี้ก็ได้นะครับสำหรับ V6 นะฮะ ก็อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ พร้อมจูนนะครับ ถ้ารุ่นอื่นปกติทั่วไปก็อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ อ่ะ แล้วก็ สำหรับ Toyota สายเบนซินนะครับ Vios Yaris Altis Camry นะครับ ก็ คันละ 3,500 บาทนะฮะ remap นะครับ P-Tuned มีบริการนอกสถานที่ด้วยนะ ใกล้ไกลทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพง แล้วก็สำหรับเราหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 ครับ อยู่หน้าปากซอยเลยนะครับ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศหัวเทียนแล้วก็จูนกล่องนะ ส่วนอีกที่หนึ่งคือที่ลำลูกกาคลอง7ครับ ที่นั่น ผมรับงานที่หน้าบ้านผมเองนะ รับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวด้วยนะครับ งาน service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ค้นหาเราได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะฮะ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะครับ เจอทั้ง 3 ช่องทางเลย นะฮะ ก็ เดี๋ยวทำ0 ถึง 100ให้ดู นะครับ โหดโหดจริงโหดจริง Honda NA ก่อนหน้าก็เคยมีจูนไปคันหนึ่งแล้วฮะ แต่ว่ามันก็ลืม feeling ไปแล้วเนาะ ก็คันนั้นสุดท้ายไปขึ้น dyno ด้วยก็จบไปที่ 224 ตัวนะฮะ จากของเดิม 180 ตัว โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไง นะครับ0 ถึง 100เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ เสียงเครื่องโหดมาก เสียงท่ออย่างเพราะเลย อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ไป เมื่อกี้ออกไม่ดีนะครับ มียกด้วย โอ้โห120โหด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  อ่ะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Accord Gen 8 V6 3.5 นะครับ เครื่องญี่ปุ่นนะครับ โอเค ขอบคุณครับ